สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้จะมาลองเปลี่ยนเป็น กับแหนบนะครับ ใน navara NP 300นะครับก็คือผมจะลอง กับ แหนบนะครับว่ามันจะนุ่มไหมนะครับก็คืออันนี้ก็ ตรงเตงเดิมนะครับมีแค่โช้คแคมโบปรับไประดับกับกันโคลงนะครับ ตอนนี้คือแหนบผมยังไม่ได้กลับนะก็คือแหนบบรรทุกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับแหนบแผ่นล่างนะครับก็คือแหนบอันนี้เนาะเพราะตอนนี้เห็นนะ ช่วงมันเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองกลับดูนะครับว่า กลับแล้วก็ลองใช้งานนะครับเดี๋ยวมาลองนะครับก็คือวิธีนะครับก็คือ ให้เรานะครับคลายน็อตตัวนี้ครับข้างล่างนะครับเต้าแหนบนะครับ4ตัวนะครับโดยต้อง ขึ้น แม่แรงก่อนนะครับ ก็ขึ้นประมาณช่วงกลางๆนะครับแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ขึ้นให้รถล้อลอย ไม่ต้องมากครับประมาณล้อลอยเซนหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ ถอดได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นแม่แรงนะครับช่วง ระหว่างกลางแคปนะครับประมาณล้อนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็หาไม้รองนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการถอดได้เลย ก็ให้เรา ถอดโช้คนะครับเบอร์14นะครับแล้วก็ต้อแหนบนะเบอร์17นะครับ4ตัว ก็ขันก็ระวังหน่อยนะครับระวังล้อผมไม่ได้อลอยนะ พอดีอยู่กับที่นะครับก็คือเหมือนเอาแม่แรงอ่ะยันโครงรถไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวมันเริ่มทำนะครับเริ่มถอดกันนะ ก็ถอดประมาณนี้ครับ ยิงออกเลยคลายแล้วก็ตีแผ่น ล่างลงเลยนะครับ นี่นะครับก็แกะออกได้เลยนะครับก็คือจริงๆถ้ามีแม่แรงอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นค้ำตรงนี่นะครับกันนะอันตราย เซฟไปก่อน พอแกะเสร็จก็ มันก็โล่งเลยนะมันไม่มีอะไรละ อันนี้สาแหรกออกก่อน ผมรถเคยโหลดมานะก็ได้ใส่ เป็นยางรองตรงเพลาแทนก็คือแล้วให้เราแกะนี่นะครับก็คือ แม่แรงตัวนึงก็หนีไปก่อน พอหนีปุ๊บเพราะว่าถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็ค่อยลงค่อยๆลงค่อยๆลงไปตามมา ให้เราเอาเบอร์14นะครับขันตรงนี้นะครับขันออกมาเลยเนาะ พอออกแค่คล้ายๆก่อนนะครับเผื่อมันดีดเนาะ แล้วก็จริงๆต้องใช้แม่แรง2ตัวนั่นแหละ ลองเอาค่อยๆคลายนะครับ เราต้องเผื่อไว้ก่อนเนาะแล้วก็ไม่แน่นอน ก็ กันร้ายด้วยแหละ แต่จริงๆในนี้มันออกแล้วเนี่ยพอบอกแม่แรงออกแล้วมันก็ไม่ แต่ก็ค้ำไว้ก่อน เดี๋ยวเอาประแจขันนะครับลอง มันจะหล่น เพราะตัวบนมันก็ดันอยู่เนาะ อันตรายเหมือนกันแหละ ประเด็นคือมันหนักด้วยแหละ เดี๋ยวเอาไปลองฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ลงแล้ว แค่ทีนี้มันก็ออกแล้ว แต่ประเด็นคือมันจะมีพวกแผ่นนะครับเรา ระวังนะ เดี๋ยวมันจะแตกได้ นี่นะครับ ถ้ามีครีมล็อกดี ล้างไว้ โอเค นี่นะครับถอดได้แล้วนะครับ มาให้ดูกัน ไม่รู้ว่าแต่จริงๆถ้า กลับแหนบแล้วยังว่ากลับมาทุกคนก็ผิดเพี้ยนไปแล้วเนาะ แต่ก็ลองเอามาผมก็ลองดูแล้วมันดีไม่ดียังไง อันนี้คือแหนบตาโค้งนะครับมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเนาะ พอกลับแหนบปุ๊บ นี่ก็แบนยาวเลย ช่วงโค้งก็เหมือนดัดลงมา เดี๋ยวผมเอามาติดตั้งใส่ให้ดูนะครับ ใส่กับเข้าที่เดิม อย่าลืมแผ่นนั้นนี้นะครับแผ่นรองเนาะแผ่นรองแหนบ ไม่รู้ว่าความรู้สึกถ้าใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มีแม่แรงก็ดี ก็น้องแท็กก็จัดแหนบนะครับเอาให้มันตรงๆนะ ดูซ้ายดูขวาเร่งเอา ให้มันได้ระยะเก่านะครับ ก็ใส่น็อตตัวเมียล็อก แหนบนะครับ จุดแหนบ อันนี้คือทำให้ดูเป็น คร่าวๆนะครับว่าการถอดใส่ยังไงนะ ก่อนล็อกนะครับก็เล็งแหนบก่อนนะครับตรงหรือเปล่า โอเค เอาให้แน่นเลยนะครับ สวย นี่ก็เอาแม่แรงออกได้นะครับ แล้วก็ไฟ นี่ก็เข้าที่เดิมเหมือนเดิม ใส่เข้าที่เดิมเลยเนาะ อย่าง ถ้าพูดถึงถ้าใส่กองโหลดก็ทำแบบนี้แหละเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว มาติดตั้งให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ใส่สาแหรกนะครับแล้วก็ตัวเต้าแหนบเนาะ ขันยึดให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ ใส่โชคได้เลย ก็คือ ทำฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ ก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งต่อ แต่ผมทำให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะครับว่าการทำยังไงนะครับก็คือตอนนี้ผมกลับแหนบไปแหละ ก็เดี๋ยวผมทำสองฝั่งเสร็จเดี๋ยวมาติดตามนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ฝั่ง ดัดแหนบนะกับแหนบนะครับไม่ใช่ดัดแหนบกับแหนบ ก็คือเดี๋ยวดูให้ดูช่วงเปิดนะครับ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดหรอกดูยากเนาะแต่ก็คือเหมือนช่วงปลายเนี่ยมันเปิดมากขึ้น เหมือนรูตรงเนี้ยเยอะขึ้น อันนี้คือฝั่งธรรมดาเนาะ เห็นไหมอันนี้คือเนี่ยมันจะมีตัวยางกันกระแทกไอ้ฝั่งเรื่อยยางไม่ใช่ยางดิเป็นแผ่นฝั่งนี้เห็นนะฝั่งนี้อยู่ล่างแทนกับแหนบ เหมือนปลายมันอ้ามากขึ้นนะครับ แต่มันดูไม่ชัดเจนอ่ะ มันต้องไปลองวิ่งดูนะครับ ไม่รู้ว่าต่างกันมากแค่ไหนนะดูในรูปเนี่ยในกล้องเนี่ยคือแบบ ถ้าผมไม่เห็นความแตกต่างในการกลับไม่กลับเนี่ย ก็คือเดี๋ยว ผมจะมา อัพคลิปหน้าแล้วกันครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาอัพให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวขอไปใช้งานก่อน ทั้งบรรทุกแล้วก็ไม่บรรทุกนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ